สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ คุณผู้ชมคงเห็นคลิปที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราโพสต์ภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศ Spain ไป 2 คลิปนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วที่ผมมาถึงนะฮะก็เป็นวันที่เริ่มทำงานก็จะเห็นว่ามาในทรงพี่หลามเต็มตัวแล้ว <laughs> นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง Barcelona ประเทศ Spain นะครับ เรามาที่นี่ก็ด้วย 2 จุดประสงค์นะฮะเรามากับทางเสี่ยวมี่นะครับเสี่ยวมี่ประเทศไทยและก็มารวมกลุ่มกับเสี่ยวมี่ Southeast Asia นะครับ เรามาที่นี่มา 2 งานครับ งานวันแรกก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็น Xiaomi 14 Series Global Launch นะครับ วันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นกันว่าเสี่ยวมี่จะเปิดตัวอะไรบ้าง อย่างน้อยๆก็มีXiaomi 14 Series นะครับ ที่ทุกคนคาดหวังก็น่าจะเห็นXiaomi 14 แล้วก็ Xiaomi 14 Ultra นะครับ ว่าข่าวลือที่บอกมาว่าจะมีบอดี้ไทเทเนียม จะมีนู่นมีนี่ จะดีไซน์เป็นแบบนั้นแบบนี้โอ้โห มีข่าวลือเยอะแยะมากมายก่อนหน้านี้ผมอ่านไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้อยู่ในงานเปิดตัวแล้วเราก็จะได้ลุ้นกันนะครับ แต่ตอนผมลงเครื่องที่ Barcelona ที่นี่นะครับ ที่สนามบินเนี่ยเขามีวิดีโอโปรโมทหรือว่าเป็น ad โฆษณาของ Xiaomi นะครับสำหรับที่เขาจะพูดถึงงานในวันพรุ่งนี้วันที่ 25 เนี่ย ผมเห็นในวิดีโอโปรโมทของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โทรศัพท์มือถือ ไม่ได้มีแค่ 14 ซีรีส์อย่างเดียวนะฮะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างและที่น่าตื่นเต้นมากๆในนั้นก็คือเขามีเป็นรถยนต์เสี่ยวมี่ด้วย นั่นก็คือตัว SU7 ที่เปิดตัวแล้วฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ อยู่ที่เมืองจีน น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็น SU7 นอกเมืองจีนเป็นครั้งแรกนะครับ เราจะมาได้เห็นกันในวันพรุ่งนี้นะฮะเห็นกันที่ Spain โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะตัวจริงเสียงจริง น่าจะจอดโชว์ ไม่น่าได้ขับ ไม่น่าได้นั่ง น่าจะดูได้แต่ภายนอกนะครับ แล้วหลังจากนั้นวันที่ 26 เราก็จะได้เข้าสู่งาน Mobile World Congress เนี่ยเรามา 2 งานเลยนะครับ นอกจาก Xiaomi 14 Series Global Launch แล้วนะครับ เราก็ยังมางาน Mobile World Congress ด้วยนะครับ เราจะได้เข้าไป ก็หลักๆ เรามากับ Xiaomi นะครับ เราก็จะไปดูที่บูธ Xiaomi แล้วถ้ามีเวลาเพียงพอเนี่ยเราก็อาจจะเดินพาเดินชมบรรยากาศ ผมไม่เคยมาที่Mobile World Congress เลยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มา Barcelona นะครับ อากาศเย็นมาก อากาศตอนนี้เนี่ยประมาณ 11 องศาหรือประมาณ 10 องศา ยิ่งตอนนี้นะผมถ่ายตอนเย็นๆ ประมาณ 4-5 โมงเย็น โอ้โห อากาศน่าจะต่ำกว่า 10 องศาตอนนี้หนาวมากๆนะครับ เดินกลางแดดเนี่ยคุณจะรู้สึกดีมากๆที่นี่ โอ้โห อากาศเย็น นี่กลับมานี่ก็คงเป็นหวัด กลับไปนู่นก็คงช็อกความร้อน <laughs> นะฮะ อยู่กันไม่กี่วันเอง เดี๋ยววันที่ 27 28 ก็กลับไปละ ยังไงรอติดตามนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเอาภาพจากงาน Xiaomi 14 Global Launch มาให้ดูกันนะครับ แล้ววันที่ 26 เราก็จะเอาภาพจาก Mobile World Congress มาให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่เส้นทางที่จะเดินไปถนนช้อปปิ้งนะฮะเนี่ยฮะจะเห็นผู้คนมากมายเดินข้ามถนนผ่านไป ผมยืนอยู่ริมถนนตอนนี้ ผู้คนก็ว่าเอ๊ะไอหัวตั้งนี่มันมายืนพูดอะไรตรงนี้วะทรงมันแปลกๆ <laughs> ฝรั่งไม่รู้จักพี่หลาม <laughs> อ้าวมาบอกกันไว้ก่อนนะครับ ติดตามกันด้วยวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ Hola, gracias.